เออไปอยู่ตรงนั้นแหละไปอยู่ตรงที่นายอยู่อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น PB กันนะครับ อยู่กับคุณไอซ์ Channel นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อไอ้อะเอ้ยหน้ากากอะไรครับขอดูหน่อยครับ
หน้ากากบวก4ครับ หน้ากากโจ๊กเกอร์ที่มันก็ดี
คุณต้องแบบนี้เท่มาก โอ้โหมันเบะมากมันเท่มาก
นี่ครับนี่ครับ บนรถนี่ครับ เป็นรถในตำนานครับ รถแน่นอกครับ ตึ๊ดคือ มันแน่นอก
ก่อนอื่นเราก็มาเต้นกันตรงนี้ก่อนเลยนะ
ชอบ
แน่นอกเทเลยยกออกเท
ให้แบกเอาไว้นานไปด้วยใจเธอเอาไม่ใช่ละ
โอ้ยเราปัญญาอ่อนแล้วนะไปสำรวจแมปกันดีกว่า
สแคตตูดให้ลูดออกเอาไม่ใช่ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ซ่อนที่ดีมากนะครับ
ต่อมาต่อ
ตรงเนี้ย
เนี่ย เราจะมีสองฝั่งอะเราก็มาทางนี้ได้อะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มีเหมือนกันนะทางเลสแล้วบางทีเขามาทางนู้นนะ ถ้าเขามาทางลูกปั้นทางนั้นนะเราก็อยู่ตรงนี้เราก็มาแอบตรงนี้แล้วเราก็เนียนต่อไปอะ
เฮ้ยนั่นมันเสือนี่นาคุณ เสือชีต้าด้วยแหละ
นี่ แต่มันเหมือนแรคคูนเลยนะ
เฮ้ยไปเถอะ นี่ครับเราสามารถปาระเบิดบักขึ้นเข้าไปได้นะครับเนี่ยครับ ว้า บุบ นะครับ อยากให้ทางนี้มันออกจังเลย
นี่
เนี่ยอยากออกไปได้เปิดประตูไม่ใช่
เมื่อกี้ปาผมปาระเบิดควันเข้าไปตรงร่องอันไม้ร่องนั้นนะครับไม้อันนั้นอะ
ครับ ปาเข้าป่ะครับ
ผมปา